สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะมาพาทุกคนไปจัดทีมธาตุไฟกัน จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับธาตุไฟนั้นจะมีตัวละครประเภท Detonator นะครับที่มีความโดดเด่นมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวละครประเภท Sniper เนี่ยกลับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีความโดดเด่นมากนัก ซึ่งหากต้องการที่จะทำให้ตัวละครประเภท Sniper ประจำธาตุไฟเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องเอาไป combo กับตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมนั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการจัดทีมนะครับรวมไปถึงการจัด combo ที่เหมาะสมสำหรับตัวละครธาตุไฟอีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีอินโฟกราฟิกนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถที่จะจัดทีมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดย ห้า ช่องสี่เหลี่ยมที่ผมได้มีการแบ่งในอินโฟกราฟิกนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับ ห้า ช่องที่เราจะใส่ตัวละครเข้าไปในการจัดทีมนั่นเองครับ ดังนั้นครับไม่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณจะจัดทีมอะไรอยู่นะครับกดที่ช่องมุมบนขวาได้เลยครับนั่นก็คือลบออเรเลียนทั้งหมดออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมไปพร้อมๆกันเริ่มต้นกันที่ช่องแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับอินโฟกราฟิกนี้นะครับใครที่มองเห็นในวิดีโอไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ภาพเต็มๆเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเอาละฮะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นกันที่ช่องแรกนะครับนั่นก็คือช่องที่เราจะตั้งตัวละครเป็นกัปตันนั่นเองครับ โดยสำหรับตัวละครแรกนะครับนั่นก็คือซินซ่านั่นเองตัวละครตัวนี้บอกเลยครับว่าค่อนข้างเหมาะที่จะเป็นกัปตันเป็นอย่างมากครับเพราะนอกจากจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบปกติได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วนะครับยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบปกติได้ในแนวเฉียงอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับ chain combo เนี่ยยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้สุดกระดานซึ่งหากเทียบกับ Detonator ประจำธาตุไฟตัวอื่นๆแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าซินซ่านั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย chain combo เนี่ยได้ไกลที่สุดดังนั้นนะครับจึงสามารถที่จะเอาซินซ่าเนี่ยมาใช้งานเป็นกัปตันแทน sniper ตัวอื่นๆได้เลยซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกลแล้วซินซ่าก็ยังคงเป็น Detonator ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้ดีเป็นอันดับต้นๆหากเทียบกับตัวละครประเภท Detonator ธาตุไฟด้วยกันครับ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับอยากได้ sniper แท้ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกลจนสุดกระดานอีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้ครั้งละหลายๆเป้าหมายนะครับก็แนะนำเป็น Force Fire โอซิลประจำธาตุไฟตัวนี้ได้เลยครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความสามารถค่อนข้างที่จะน่าสนใจและหากใครนะครับที่เลือกโอซิลธาตุไฟตัวนี้มาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าได้เอามาใช้งานแน่นอนเพราะในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีตัวละครธาตุไฟตัวไหนที่มีความสามารถทับซ้อนกันกับตัวละครตัวนี้เลยครับ และสำหรับตัวละครที่จะมาชิงตำแหน่งกัปตันตัวต่อมานั่นก็คือเจเนวีฟนั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอาจจะมีระยะการโจมตีไม่ไกลเท่ารวมไปถึงการสร้างความเสียหายเนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับ Frost Fire นะครับแต่มีความสามารถ สาม อย่างที่ Frost Fire ไม่มีครับอย่างแรกเลยก็คือเจเนวีฟเนี่ยสามารถที่จะ teleport ได้ความสามารถที่สองนะครับก็คือสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้หากการ teleport นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้และความสามารถสุดท้ายนะครับนั่นก็คือความสามารถในการ boost damage ให้กับทีมนั่นเองซึ่งเจเนวีฟเนี่ยก็ถือเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหากัปตันที่เน้นโจมตีระยะไกลอยู่ครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนคงจะรู้สึกว่าทำไมมีแต่ตัวระดับ ห้า ดาว หก ดาวที่หายากๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตัวละครในระดับ สี่ ดาวที่พอจะเอามาตั้งเป็นกัปตันใช้งานได้ไหมนะครับ จริงๆก็มีครับ มีเนลนะฮะหนึ่งตัวเลยที่มีความสามารถค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้ในระยะไกลแล้วนะครับ ก็ยังมีความสามารถในการที่จะมอบ stack เลือดไหลให้กับศัตรู ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไป combo กับวิกตอเรียนะครับ ซึ่งเป็น support ในระดับ หก ดาวได้ซึ่งความสามารถในการ combo นั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะครับ นอกเหนือจากเนลนะครับก็จะยังมีแซนด้านะครับซึ่งเป็นตัวละครในระดับ สี่ ดาวที่น่าจะเอามาเป็นกัปตันได้เช่นเดียวกันครับหากใครที่กำลังมองหาตัวสร้างความเสียหายในระยะไกล แต่ถ้าจะมามองกันในเรื่องของ damage แล้วนะครับก็ต้องบอกตามตรงครับว่าทั้งเนลและแซนด้าเองเนี่ยก็อาจจะสู้กับตัวละครอื่นๆที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับก็เรียกได้ว่าเน้นเอามาใช้งานในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกลเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะแซนด้านะครับที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในการฟาร์มเงินเท่านั้นแต่ในเรื่องของการเอาไปใช้งานในโหมดอื่นๆนั้นก็อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ครับ รู้จักกับตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกลที่เหมาะกับการเอามาเป็นกัปตันไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวที่เหมาะเป็นกัปตันสำหรับสายโจมตีระยะใกล้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือลีโอนานั่นเอง จริงๆเนี่ยลีโอนาเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกลและระยะใกล้นะครับ โดยการสร้างความเสียหายด้วย chain combo นั้นจะเป็นการสร้างความเสียหายระยะใกล้ ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้ลีโอนาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แต่ก็ต้องแลกมากับระยะการโจมตีที่ค่อนข้างใกล้ครับ แต่ถ้าหากอยากจะโจมตีระยะไกลเนี่ยลีโอนาก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าตัว Active Skill ของลีโอนานั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้ทั้งกระดานเลยครับ ไม่ว่าศัตรูตัวนั้นจะยืนอยู่ตรงไหนก็ตาม นอกจากนี้นะครับลีโอนาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น หากใช้งานร่วมกับยูริเอลนะครับ ซึ่งก็จะเกิดเป็น stack burn ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะครับ และสำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับที่เหมาะกับการเอามาใช้เป็นกัปตัน นั่นก็คือโจนานั่นเองครับ โจนาเนี่ยเป็น sniper ที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกล แต่ว่าก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ได้เหมือนกับลีโอนานะครับ แต่ว่าโจนาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการเคลียร์ monster ขนาดเล็กเป็นจำนวนมากที่ยืนเกาะกลุ่มอยู่นั่นเองครับ เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้างแล้ว ก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวเองนะครับทำให้โจนาเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วง สอง turn หลังจากที่กดใช้งาน skill ครับ ดังนั้นนะครับหากใครที่กำลังมองหากัปตันที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกลเนี่ยโจนาอาจจะเป็น sniper ที่ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับแต่หากใครที่กำลังมองหา sniper ที่สามารถสร้างความเสียหายระยะไกลได้อย่างรุนแรง ทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย chain combo และการโจมตีแบบปกติโจนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรเลยทีเดียวละครับ เอาละครับในส่วนของช่องกัปตันนั้นก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยได้ทำการแบ่งตัวละครออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกล และกลุ่มที่เน้นสร้างความเสียหายระยะใกล้นะครับซึ่งตัวละครเหล่านั้นนะครับก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็ damage ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งหากใครนะครับที่ฟังผมพูดมาจนถึงตรงนี้แล้ว และได้ตัวละครที่ชื่นชอบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกมาใส่ในช่องแรกนี้ได้เลยนะครับโดยผมอาจจะเลือกเป็นซินซ่านะครับเพื่อเน้นสร้างความเสียหายระยะใกล้และระยะไกลได้เช่นเดียวกัน แต่ข้อเสียของซินซ่าในการสร้างความเสียหายระยะไกลนั้น ก็จะมีจุดบอดในเรื่องของอาจจะมีตำแหน่งที่ monster ยืนอยู่ และซินซ่าไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายโดนได้นะครับ เราก็อาจจะเลือกเป็น Force Fire นะครับที่สามารถสร้างความเสียหายได้สุดกระดานเช่นเดียวกัน แต่ที่โดดเด่นกว่านะครับก็คือจะทำการล็อกเป้าหมายนะครับทำให้ไม่ว่าศัตรูจะยืนอยู่ณจุดไหน Force Fire เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายไปถึงได้ครับ เอาละครับในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเจอตัวละครที่ถูกใจที่จะตั้งเป็นกัปตันแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้ายังไม่ถูกใจเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าตัวละครในช่องที่สองนี้บางตัวนะครับก็สามารถที่จะเอามาตั้งเป็นกัปตันได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะการโจมตีที่อาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ในแง่ของการสร้างความเสียหายบอกได้เลยครับว่ารุนแรงไม่แพ้กันโดยตัวละครตัวแรกนะครับที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือคารอนนั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นตัวละครที่หากใครที่เล่นธาตุไฟเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีเป็นอย่างมากเลยครับเพราะคารอนนั้นมีความสามารถที่น่าสนใจหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลักศัตรูออกไปหรือว่าดึงศัตรูเข้ามานะครับไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนสีกระเบื้องและสามารถที่จะ reset กระเบื้องในระยะการโจมตีของ skill ได้อีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับคารอนเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้แก่ monster ขนาดใหญ่โดยเฉพาะพวกบอสเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับทั้งนี้นะครับคารอนเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีแบบปกติแบบเฉียงและเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเพียบพร้อมขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าถ้าใครมีอยู่ในทีมเนี่ยรับรองว่าทีมของคุณเนี่ยเก่งอย่างแน่นอนครับ สำหรับตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือแกรมนั่นเองครับต้องบอกเลยครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีพื้นฐานสูงที่สุดในบรรดาตัวละครธาตุไฟทั้งหมดนะครับดังนั้นครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบปกติ รวมไปถึงการสร้างความเสียหายด้วย chain combo เนี่ยจึงรุนแรงกว่าตัวละครอื่นๆพอสมควรครับแต่ระยะการโจมตีที่ค่อนข้างแคบนะครับจึงทำให้ภาพรวมของการสร้างความเสียหายด้วย chain combo ของซินซ่าและชารอนเนี่ยดูจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับแกรมนะครับแต่นอกเหนือจากการทำ damage ที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับแกรมเนี่ยก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันกับซินซ่าและชารอนนะครับนั่นก็คือความสามารถในการ teleport และความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับอยากได้ตัวละครที่มีความสามารถเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงแล้วแกรมเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับไม่มี Big T ซินซ่าชารอนหรือว่าแกรมนะครับจริงๆเนี่ยธาตุไฟเนี่ยมี Detonator เก่งๆอีกหลายตัวเลยครับโดยเฉพาะในระดับ ห้า ดาวเนี่ยก็จะมีเบนนี่แอนคูโรนะครับที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่เนี่ยได้อย่างรุนแรงมากๆเลยทีเดียว แต่ก็จะมีรูปแบบการใช้งานที่อาจจะยุ่งยากสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเบนนี่แอนคูโรนั้นจะมีความสามารถในการวางตัวละครรองนะครับซึ่งตัวละครหลักและตัวละครรองนั้นจะสามารถสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกันได้นะครับหากทำการ chain combo ให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้เบนนี่กับคุโระนั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างไกล ตามตำแหน่งที่เราวางตัวละครรองไว้นั่นเอง ส่วนตัวละครในระดับ ห้า ดาวที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้ดีไม่แพ้กันกับเบนนี่แอนคุโระนะครับนั่นก็คือทาคินั่นเองครับสำหรับทาคินะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างยืดหยุ่นครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรุนแรงเทียบเท่ากับเบนนี่แอนคุโระนะครับแต่ถ้าหากว่าได้มีการสะสม stack สักหน่อยซึ่ง stack เนี้ยสามารถที่จะเก็บได้ไม่ยากเลยนะครับทาคิเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับซึ่งความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของทาคินอกเหนือจากการสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงแล้วนะครับก็สามารถที่จะเลือกสร้างกระเบื้องสีแดงแบบ Enhance ได้อีกด้วยครับ และสำหรับตัวละครที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่นะครับในระดับ ห้า ดาวตัวสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือเรจิน่านั่นเองครับส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไม่มีตัวละครใช้จริงๆเนี่ยจะปั้นก็ได้นะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเรจิน่าเนี่ยก็เพราะว่าหากเอาไปเทียบกับทาคิกับเบนนี่แอนคุโระแล้วนะครับเรจิน่าเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่านะครับเนื่องจากว่าเรจิน่านั้นจะค่อนข้างโดดเด่นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเสียมากกว่า แต่ไม่ได้เน้นหนักไปในเรื่องของ damage นะครับดังนั้นนะครับหากใครที่กำลังมองหาตัวละครที่เน้นทำ damage ให้กับบอสขนาดใหญ่ ซึ่งใน ไอ ดี เนี่ยอาจจะมีตัวละครอื่นๆ นอกเหนือจากเรจิน่าเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามเรจิน่าไปได้เลย แต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยถามว่าปั้นมาใช้งานได้ไหม จริงๆก็ได้ครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปแหละครับ ถ้าจะหวังพึ่ง damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นครับ และสำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีดวงในการเปิดหา Detonator ระดับ ห้าถึงหก ดาวเลย มีตัวละคร สี่ ดาวให้ใช้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือ แพตตี้กับแพชชี่นั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทั้ง Chain Combo และ Active Skill เนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ แต่ก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นตัว Chain Combo นั้นก็ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ที่ยืนอยู่ในพื้นที่ขนาด เก้า ช่องกระเบื้องเนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพ รวมไปถึงตัว Active Skill นะครับที่ถึงแม้ว่าจะให้ความอิสระในเรื่องของการเลือกพื้นที่ในการสร้างความเสียหายได้ แต่ถ้าไม่ใช่บอสขนาดใหญ่นะครับก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ damage ของตัว Active Skill นั้นไม่สูงเท่าที่ควรครับ ในตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำความรู้จักกับตัวละครในช่องที่ สอง ที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่กันไปแล้วนะครับ ก็น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกตัวละครนะครับมาใส่ในช่องที่ สอง กันได้เลย หรือแม้กระทั่งคนที่ยังหาตัวละครในช่องที่ หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาตัวละครในช่องที่ สอง นี้นะครับไปใส่ในช่องที่ หนึ่ง และช่องที่ สอง ในการจัดทีมได้เลย ซึ่งผมเนี่ยก็ขอเลือกเป็นคารอนกันแล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับแน่นอนว่าเราได้ตัวละครมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน สอง ช่องด้วยกัน นั่นก็คือกัปตันและตัวที่เน้นสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ ต่อไปนะครับเราจะไปเลือกตัวละครใส่ให้กับอีก สอง ช่องนะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวละครประเภท Converter หรือว่าตัวละครที่จะทำให้การเดินเกมของเรานั้นเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยสำหรับตัวละครประเภท Converter ที่ผู้เล่นธาตุไฟควรจะต้องมีเป็นอย่างมากตัวแรกนะครับ นั่นก็คือเอซินเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลายครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับสองสีนั่นก็คือสีเขียวและสีฟ้าเนี่ยให้กลายเป็นสีแดงได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถที่เรียกได้ว่าปิดจุดอ่อนของธาตุไฟได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นั่นก็คือความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกล และในทุกๆสาม turn นะครับเอซี่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนความเสียหายที่ทำการสร้างได้นั้นนะครับให้กลายเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต ก็เรียกได้ว่าใส่เอซี่เข้ามาในทีมเพียงตัวเดียวเนี่ยก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยทีเดียวละครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มี เอ ซี นะครับ จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาฟลาวไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากฟลาวนั้นก็มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เร็วพอๆกันกับ เอ ซี แต่ว่าก็จะด้อยกว่าในแง่ของการที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องสีเหลืองให้กลายเป็นสีแดงได้เท่านั้น แต่ที่โดดเด่นกว่าเนี่ยก็ตรงที่ฟลาวนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องสีเหลือง ซึ่ง เอ ซี นะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้ และกระเบื้องที่ทำการเปลี่ยนเป็นสีแดงนั้นก็ยังเป็นกระเบื้องแบบ Enhance ซึ่งหากเทียบกับ Converter ทั้งหมดในธาตุไฟแล้วฟาวเนี่ยเป็นตัวละครประเภท Converter ตัวเดียวในธาตุไฟนี้เลยนะครับที่สามารถสร้างกระเบื้องแบบ Enhance ได้ และสำหรับความสามารถสุดท้ายที่โดดเด่นกว่า เอ ซี นะครับก็คือความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ด้วย Chain Combo นั่นเองครับ สำหรับตัวละครต่อมาครับนั่นก็คือยูริเอลนั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็น converter ประจำธาตุไฟที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่ายูริเอลนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องที่ศัตรูยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นสีแดงได้ ดังนั้นยิ่งมีศัตรูเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะสามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องให้กลายเป็นสีแดงได้เยอะเท่านั้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะสุ่มกระเบื้องอื่นๆเนี่ยให้กลายเป็นกระเบื้องสีแดงได้อีกด้วย ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องแล้วนะครับยูริเอลเนี่ยก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบ stack burn นะครับซึ่งสามารถที่จะเอาไป combo กับลีโอนาได้ และสำหรับอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือยูริเอลนั้นสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวละครธาตุไฟทั้งหมดที่อยู่ในทีมได้อีกด้วยครับ แต่ถึงแม้ว่ายูริเอลนั้นจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถหลากหลายและน่าสนใจ แต่การที่จะเอามาใช้งานได้จริงนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องปลดดาวไว้ที่ระดับ สาม ดวงเป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งถ้าหากต้องการที่จะให้เปลี่ยนสีกระเบื้องเป็นสีแดงได้เยอะๆเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องปลดดาวให้ได้ถึงระดับ หก ดวงกันเลยทีเดียวครับ มาถึง converter ที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนสีกระเบื้องได้มากนัก แต่จะโดดเด่นไปในเรื่องของการสร้างความเสียหายอย่างสโมกี้นั่นเองครับด้วยความที่สโมกี้นั้นเป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุด หากเทียบกับตัวละครประเภท converter ธาตุไฟด้วยกัน ดังนั้นนะครับหากใครที่กำลังมองหา converter ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องได้บ้าง และสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างดีนะครับสโมกี้เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรครับ ซึ่งนอกเหนือจากความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายแล้วนะครับสโมกี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการ teleport อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสโมกี้เนี่ยก็เป็นตัวละครทางเลือกสำหรับผู้เล่นทุกๆคนครับ เนื่องจากว่าหากใครต้องการที่จะเอาสโมกี้ไปใช้ในการ teleport และเปลี่ยนสีกระเบื้อง รวมไปถึง reset กระเบื้องที่อยู่ในระยะของ skill แล้ว ก็สามารถที่จะปลดดาวสโมกี้เนี่ยไว้เพียงแค่ สาม ดวงก็เพียงพอแล้วครับ แต่หากใครนะครับที่ต้องการที่จะเอาสโมกี้เนี่ยไปใช้เป็นตัว damage ประจำทีมด้วยแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการปลดดาวไปที่ระดับ หก ดวงกันเลยทีเดียวละครับ และสำหรับ converter ตัวสุดท้ายนั่นก็คือแม็กกี้นั่นเองครับสำหรับแม็กกี้นั้นเป็นตัวละครประเภท converter ที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เยอะมากๆอีกเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับแม็กกี้เนี่ยก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วย แต่การที่จะเอาแม็กกี้มาใช้งานได้นั้นก็จำเป็นที่จะต้องปลดดาวไปที่ระดับ ห้า ดวงนะครับจึงจะสามารถเอามาใช้งานแทน ไอซี่หรือว่าฟาวได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาเป็น converter ตัวที่ สาม ในทีมนะครับปลดเพียงแค่ สอง ดาวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ สำหรับการเลือกตัวละครประเภท converter เข้าทีมในครั้งนี้นะครับเราจะต้องเลือกทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งดูจากตัวเลือกแล้วเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับหากใครนึกอะไรไม่ออกนะครับใส่ไอซี่กับฟาวมาก่อนก็ได้ครับทั้ง สอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ในระดับที่ค่อนข้างดี และก็ยังสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วย เพราะว่าในทุกๆสอง turn เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้ว แต่หากใครอยากได้ converter ที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เยอะขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเอา converter ตัวอื่นๆมาแทน ไอซี่หรือ ฟาว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการจัดตัวละครของเรานั้น ตัวไหน combo กันเป็นยังไงนั่นเองครับ เอาละครับ และในตอนนี้เนี่ยเราก็เหลือตัวละครเพียงช่องสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่จะเอาเข้ามาใส่ในทีมนั่นก็คือตัวละครประเภท support นั่นเองครับ ซึ่งในธาตุไฟนี้นะครับจะแบ่งตัวละครประเภท support เนี่ยออกเป็น สาม ชุดใหญ่ๆด้วยกันครับ ก็คือตัวละครประเภท support ที่เน้นสร้างความเสียหาย ตัวละครประเภท support ที่เน้น buff ทีมนะครับ แล้วก็ตัวละครประเภท support ที่เน้นฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือวิกตอเรียนั่นเองครับวิกตอเรียเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภท support ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นตัวละครประเภท support กึ่ง Detonator เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการสร้างความเสียหายแล้ววิกตอเรียเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าจะฟื้นฟูพลังชีวิตได้มากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ stack bleeding หรือว่า stack เลือดไหล ซึ่งหากเอาไปใช้งานควบคู่กับเนลที่มีความสามารถในการมอบ stack bleeding หรือว่าเลือดไหลให้กับศัตรูด้วยแล้วนะครับ ก็จะยิ่งทำให้วิกตอเรียเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คืออิสวานครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แต่จะโดดเด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย และมีความสามารถในการ boost damage ให้กับทีม ด้วยการทำให้ตัวละครธาตุไฟทั้งหมดที่อยู่ในทีมนั้น สามารถที่จะใช้งาน chain combo ได้เป็นจำนวน สอง ครั้งใน หนึ่ง turn ด้วยกันครับ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้ตัวละครในทีมนั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาตัวละครที่เน้นฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นหลักเลยนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็นอลิสครับ เพราะว่าอลิสนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตในทุกๆ turn อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายเป็นจำนวนหนึ่งนะครับให้กับเราทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืนสู้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ด้วยความที่อลิสนั้นโดดเด่นไปที่เรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นหลักเลย ในเรื่องของการสร้างความเสียหายก็เลยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ support ตัวอื่นๆนะครับ และสำหรับ support ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบาบาร่านั่นเองครับบาบาร่าเนี่ยก็เป็น support อีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่จะโดดเด่นไปที่เรื่องของการปั่นป่วนศัตรูด้วยการมอบสถานะ stun ให้กับศัตรูทั้งหมด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะ boost damage ให้กับทีม โดยยิ่งมีศัตรูนะครับยืนอยู่บนกระเบื้องสีแดงมากเท่าไหร่บาบาร่านะครับก็ยิ่งสามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมได้มากเท่านั้น ซึ่งนี่นะครับก็ทำให้สามารถที่จะเอาไป stack ร่วมกันกับ ยู ดี เอล เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับบาบาร่าเนี่ยยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างดีครับ chain combo เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ได้ และในส่วนของ Active Skill นะก็ยังสามารถที่จะใช้เคลียร์ลูกน้องบอสเป็นจำนวนมากได้อีกด้วยครับ แต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะมีงบไม่เยอะมากเนี่ยอาจจะมองมาเป็นบล็อกก็ได้นะครับบล็อกเนี่ยก็เป็น support อีกหนึ่งตัวครับที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแต่ก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับบาบาร่านั่นก็คือสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับอีกทั้งก็ยังจะทำการดึงศัตรูทั้งหมดเนี่ยเข้าหาตัวนะครับซึ่งก็สามารถที่จะเอาไป combo ร่วมกันกับซินซ่าได้ ส่วนอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งาน Active Skill แล้วก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวละครธาตุไฟทั้งหมดที่อยู่ในทีมได้อีกด้วยครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวละครประเภท support ประจำธาตุไฟนะครับก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนครับซึ่งหาก สี่ ตัวละครแรกที่เราจัดเข้าทีมมานะครับมี damage ที่เพียงพอแล้ว เราก็อาจจะเลือกเป็นอลิสนะครับมาใช้ในการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นหลัก เพื่อที่จะได้ทำให้ทีมนั้นสามารถยืน fight ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับทีมไหนนะครับที่อาจจะมี damage อยู่ในระดับกลางๆนะครับก็อาจจะเอาเป็นวิกตอเรียเข้าทีมไปก็ได้ครับเพราะวิกตอเรียเนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้ว ก็ยังสามารถที่จะช่วยสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่สำหรับทีมไหนนะครับที่อาจจะมี damage ไม่เยอะมากเนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องเอา support ที่เน้นในการ boost พลังโจมตี ไม่ว่าจะเป็นอิสวานนะครับบาบาร่าหรือแม้แต่บล็อกก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องหลบ skill ต่างๆของ monster หรือว่าบอสในด่านนั้นๆให้ดีนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเลย สุดท้ายนะครับใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่มีไอเดียในการจัดทีมนะครับเดี๋ยวผมจะช่วย guideline ให้ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนมีตัวละครหรือว่าชื่นชอบทีมไหนเนี่ยก็ลองเอาไปจัดทีมตามกันดูกันแล้วกันครับโดยสำหรับทีมแรกนะครับผมเลือกเป็นซินซ่าชาลอนเอซี่ฟาวแล้วก็อลิสนะครับทีมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่สามารถไปได้ทุก content ครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์หอคอยหรือแม้กระทั่งอีลิเซียมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างง่ายครับเน้นอัด damage เป็นหลัก การเดินการอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ซับซ้อนวุ่นวายมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เล่นทีมนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ตัวตีไกลนะครับมาทำให้รูปแบบการเล่นเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะเอา Force Fire มาใช้แทนซินซ่าได้นะครับ แต่ก็จะถูก drop damage ลงไปพอสมควรเช่นเดียวกัน และด้วยความที่ Force Fire นั้นจะสามารถสร้างความเสียหายได้ไกลสุดกระดานจากการ chain combo ในระดับสูง ซึ่งหาก chain combo ในระดับที่ไม่สูงมากนั้น เราอาจจะเอา Smokey นะครับมา teleport ทำให้ Force Fire นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้โดนศัตรูถึงแม้ว่าระยะการโจมตีใน chain combo ในช่วงระยะแรก ๆ นั้น จะยังไม่ถึงศัตรูก็ตามที แต่พอเอาทั้ง Force Fire และ Smokey มาแล้วแน่นอนครับ damage เนี่ยอาจจะหายไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน เราก็อาจจะเอา Istvaan นะครับมาช่วย boost damage เพียงเท่านี้เนี่ยความสามารถในการเคลียร์ลูกน้องบอสเป็นจำนวนมากจาก chain combo ของ Force Fire และการสร้างความเสียหายกับบอสขนาดใหญ่ด้วย chain combo ของ Smokey ก็จะรุนแรงได้มากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องกลัวว่า damage จะขาดหรือไม่ แต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะไม่ได้ต้องการความสามารถในการโจมตีระยะไกล เราอาจจะเปลี่ยน Frost Fire มาเป็นโจนาก็ได้ครับ ซึ่งโจนาเนี่ยต้องบอกตามตรงครับว่าการกดใช้งาน Active Skill ไปพร้อมๆกับการกดใช้งาน Active Skill ของ อิสวานเนี่ยก็ถือเป็น combo ที่เรียกได้ว่าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างรุนแรงทีเดียวครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่อยากเล่น combo Stack Bleeding หรือว่า stack เลือดไหลนะครับก็สามารถที่จะตั้งกัปตันเป็นเนลแล้วก็เอาวิกตอเรียมาใส่ในทีมได้นะครับซึ่งทีมนี้นะครับนอกจากจะทำการสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้อย่างรุนแรงแล้วนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยครับหลายๆคนนะครับอาจจะเป็นกังวลว่าการสร้างความเสียหายจะไม่รุนแรงพอหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าเรามีอิสวานที่ช่วย boost damage อยู่นะครับดังนั้นนะครับการเก็บ stack Bleeding เนี่ยจึงสามารถทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและการฟื้นฟูพลังชีวิตจากวิกตอเรียเองก็เรียกได้ว่าดีทีเดียวครับทั้งการโจมตีระยะไกลนะครับและการสร้างความเสียหายให้กับบอสจากวิกตอเรียเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะครับ และสำหรับอีกหนึ่ง combo ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือ combo stack Burn หรือว่าสถานะเผาไหม้นั่นเองครับซึ่งหากเรานะครับทำการจัดทีมรีโอนายูริเอลและบาบาร่านะครับก็เรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าทั้งตัวรีโอนาและยูริเอลนั้นก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่แล้วรวมไปถึงบาบาร่าเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะเคลียร์ลูกน้องบอสด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของรีโอนานั้นตัว Active Skill เนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบหลายเป้าหมายหรือว่าจะเน้นสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบหนึ่งเป้าหมายเดียวๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนี่นะครับยังไม่รวมความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับจากการติด stack Burn รวมไปถึงการ boost damage ทั้งจากยูริเอลแล้วก็บาบาร่าทีมนี้เนี่ยจึงเป็นทีมที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับ และสำหรับทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมที่จะประหยัดลงมาหน่อยนะครับเนื่องจากจะมีเพียงแค่ตัวละครในระดับ ห้า ดาว และตัวละครในระดับ สี่ ดาวเท่านั้นครับซึ่งผมก็เลือกเป็นเบนนี่แอนด์คุโระนะครับทาคิแม็กกี้ฟาวและอลิสครับแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยในส่วนของแม็กกี้นะครับเพราะว่าการที่จะเอามาใช้งานได้อย่างเต็มที่นั้นก็จำเป็นที่จะต้องปลด Breakthrough ไปที่ระดับ ห้า ดาวกันเลยทีเดียวแต่ทีมนี้นะครับก็สามารถที่จะทำ damage ได้ดีไม่แพ้กับตัวละครในระดับ หก ดาวกันเลยทีเดียวและก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ในทุกๆคอนเทนต์อีกด้วยครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ